สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เลขเด่นใบแทรกนะคะ เลขเด่นใบแทรก ของ10เซียนนะคะ ของ10เซียน เลขเด่นใบแทรกของ10เซียนนะคะ งวดประจำวันที่2พฤษภาคม2568เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้รับชมกันนะคะ เลขเด่นใบแทรก ของ10เซียน อาจารย์ธนาธรนะคะให้มา1บนนะคะ1บน ให้มา1ล่างนะคะ1ล่างแล้วก็8บน8บน6 4 8บนนะคะ1มาล่างก็มี1 2 1 6 1 7 1 3เลขเด่นใบแทรก1 8แล้วก็4นะคะ ของอาจารย์กาลเกตก็มี4บน4ล่างนะคะ4บน4ล่างแล้วก็4 1มาแรงนะคะเลขท้ายเนาะเลขท้าย เลข4กับเลข1มาแรงนะคะเลขเด่นใบแทรก เลขเด่นใบแทรกงวดนี้4กับ1จะเข้าหรือไม่เนาะของ10เซียน แต่ว่าใบแทรกของ คำชะโนด61นะคะ61บน มาคนละนั่นเนาะ1บนนะคะ แต่ว่า10เซียน1ล่าง เนาะ10เซียน1ล่างอันนี้ก็1บนเหมือนกัน เลขเด่นใบแทรก1บน ฉะนั้นเลขเด่นก็คือ1นะคะ1มี1นะคะ โดยเฉพาะเลข1 12กับ15นะคะ กับ61เลขติด1นี้ ก็ไม่แน่เนาะอาจจะเข้าเนาะ เลขเด่นใบแทรก นี่ค่ะ61ก็มาแรงเนาะแต่ว่าเป็นบน61เป็นบนมาแรงเนาะ แต่ว่าเลขเด่นใบแทรก10เซียนนั้น4กับ1มาล่างนะคะมาล่าง แต่ว่าเลขเด่นใบแทรกของ10เซียนนี้ของเขาจะเข้านะคะ ของเขาจะเข้าโดยเฉพาะเลขท้ายเนาะ เลขท้ายใบแทรก10เซียนนี้1กับ4มา แรงนะคะ1กับ4มาแรง48บน14ล่างนะคะเลขเด่นของเขานะคะ48บน14ล่าง มีแต่เสียงรบกวนเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเอามานำเสนอเพราะว่าไม่สบาย เนาะก็เลยงด นี้มีเราก็จัดมาตามคำขอนะคะ4นะคะ4 2 4เด่น ของใบแทรกนะคะ4เป็นตัวเด่นของใบแทรกเนาะโดยเฉพาะ41กับ42นี่ค่ะ41เขาจะมาแรงเนาะ เลขเด่นใบแทรก4เขาจะมาแรง นี่ค่ะ เด่นทั้งบนทั้งล่างนะคะ4เด่นทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าโดยเฉพาะเลข1เนาะเลข1ของ10เซียนนั้นมาบน แต่ว่าใบแทรกสำนักอื่นนั้น1ขึ้นบน นะคะ1ขึ้นบน โดยเฉพาะเลข6 1เนาะ ขึ้นบน นะคะ6 1ขึ้นบนนะคะ เลขที่แอดมั่นใจเนาะมั่นใจว่า จะเข้าเนาะ จะเข้าก็คือเลข1นะคะ1เป็นเลขท้าย2ตัวเนาะ1มาเลขท้าย2ตัว แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ แอดก็คิดว่า1คงจะมา แหละ เนาะ หวยทิพย์1มาบน นะคะ เลขเด่นรวมพลังแก้จนก็1มา 1มาเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเลข2 1แต่ว่า2 1 1เขามาบนเนาะเลขเด่นรวมพลังแก้จน1เขามาบนนะคะ1เขามาบน นี่ค่ะ1มาบน เลขเด่นรวมพลังแก้จนนะคะ 1 มาบน ก็ตรงกับ นี้เนาะ ตรงกับหวยทิพย์ เป็นใบแทรกนะคะ เป็นใบแทรก สรุป แอดก็จะสรุปเลขใบแทรกนี่แหละก็คือ 1 มาแน่นอนนะคะ 1 มาแน่นอน จะเป็น 1 อะไรบ้าง เนาะ จะเป็น 1 อะไรบ้าง จะเป็น 21 หรือ 41 หรือไม่เนาะ หรือจะเป็น 24 สรุปแล้วเลขบนนะคะแอดก็จะสรุปให้ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแอดก็จะสรุปให้ว่า 4 2 4 1 นะคะ 42 แล้วก็ 41 ท่านชอบด้วยหรือไม่เนาะ 42 แล้วก็ 41 42 แล้วก็ 41 นะคะ เอาไปพิจารณาดูนะคะเลขเด่นใบแทรกนะคะ เด่น 42 แล้วก็ 41 โดยเฉพาะเลขท้ายเนาะ นี่โดยเฉพาะเลขท้ายท่านจะชอบด้วยหรือไม่ก็ลองเอาไปพิจารณานะคะ 4 ก็มาแรงเช่นกันเนาะ 4 ก็มาแรงเช่นกันนะคะท่านดูดีๆเลข 41 นั้นเขาจะมาแรง ก็มาตรงกันกับ ชุด 9 ตัวพารวยนะคะ 4 ก็มาแรงเหมือนกัน นะคะ 41 นะคะ 41 4 มาแรงนะคะ 4 มาแรง 41 หรือท่านไม่ชอบเลข 41 ก็ลองเอา 48 ไปพิจารณาเนาะ 4884 เนาะ ลองไปพิจารณาดู เลข 4884 เป็นเลขท้ายเนาะเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ สรุปแล้วเลขเด่นใบแทรกของ10เซียนนะคะ เขาจะเด่น4นะคะ เด่น4บนนะคะ เด่น4บน เด่น1ล่างนะคะ เด่น1ล่าง เลขเด่นใบแทรกนะคะ ก็จะสรุปได้แบบนี้นะคะ 4มาแรงเนาะ โดยเฉพาะเลข48นะคะ48ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ